แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานโครงการธนาคารโคเรือนเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริมาให้
พ่อน้องเน ชื่อน้องเนม
เหรอ
ธกสดำเนินการเพื่อสนองท่านและก็เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรเป็นอย่างสูงครับ
ชื่อมานะ วันนี้แหละน่ารัก
น่ารักไหม
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานให้แก่เกษตรกรไทยนั้นทำให้เกษตรกรของไทยได้สร้างพื้นฐานความแข็งแกร่งในอาชีพ และสร้างความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจและสังคมไทย ให้มีความมั่นคงนับแต่นั้นเป็นต้นมา ปรางสองพี่น้องมีความน่าสนใจอย่างไรขอเชิญชมค่ะ
ปรางสองพี่น้องตั้งอยู่ภายในเมืองโบราณศรีเทพ ลักษณะเป็นปรางสององค์ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก
พบใจที่น้องเนมหน่อยคือ
ฐานก่อด้วยศิลาแลง
ใส่